สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งนะครับผาน3ใบ26 นิ้วนะครับ ตาช้างนะครับเพราะว่ามี แม่เสือสาวมาเฝ้าพร้อมครับ <laughs> แม่เสือสาวย่างตามเด้อมื้อนี้กะนะครับตัวนี้นะครับเป็นผานบุกเบิกนะครับ ตาช้าง DP 263J นะครับตาช้างนะครับตัวนี้ เปิดราคาอยู่ที่ 37,500 บาทนะครับ 37,500 บาท ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับหรือมารับเองนะครับมีส่วนลดให้ ครับ อยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ร้านก็ตั้งอยู่ถ้ามาจากอุดรนะครับเส้น กุดจับสุวรรณคูหานะครับ ออกจากไฟแดงกุดจับตรงมานะครับ ประมาณ 2 กิโลอยู่ซ้ายมือนะครับข้างปั๊มบางจากนะครับห่างจากปั๊มบางจาก 100 เมตรนะครับ ห่างจากปั๊มบางจาก 100 เมตรนะครับ ผู้ใดสนใจแวะเข้ามาเบิ่งได้นะครับ โอเคครับก็ฝากกดติดตามไว้แหน่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ